โอเคครับ 90 ครับ 90 90 ความสำคัญของ 90 เนี่ย ผมจะบอก ให้ว่าคือด่าน 90 มันแพ้ buff ปีกอะครับ แพ้ buff ที่เป็น immune นะครับ ก็คือ buff ของพวกอันดินลมพิษไฟนะครับ ฉะนั้นพกตัวเหล่านี้มาจะทำให้ผ่านด่านนี้ได้ง่ายขึ้นครับ ขออนุญาตใช้เพนกวินลมเหมือนเดิมนะ เอาพิษน้ำไปทำไมนะครับ ชั้นนี้ค่อนข้างยากนะครับ ผมไม่รู้จะ auto ผ่านไหมนะครับ แต่ว่า ไม่ยอม อันดีผมไม่ยอมใช้ <laughs> buff ปีกนะครับ เดี๋ยวจะโดน อะไรหรือเปล่าวะ ไอ้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ใช้ skill เหมือนกัน เออดีครับ <laughs> เอาจริงๆคือผมขี้เกียจตีครับ <laughs> มาแล้วครับ bomber นะครับ แล้วก็ล้างครับ นี่ โอ้โห เหมือนนัดกันไว้นะครับ กด auto ไว้นะครับ ไม่มีอะไรครับ เรามี buff ปีกก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ เห็นไหม ระเบิด อ้าว เฮ้ย ติด <laughs> ติดเฉยเบยครับ โดนระเบิดตายนะเนี่ย โอ้ โชคดีครับ ล้างระเบิดทัน ต้องมากดมือเลยทีเดียวนะครับ 90 เริ่มยากแล้วครับ เริ่มยากแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆครับ หลายคนคงงงทำไมผมไม่ทำกิฟไฟ <laughs> 6 ดาว ก็คือผมเอาไว้ใช้รีวิวให้เพื่อนๆชมนี่แหละครับ ทำมาเพื่อรีวิวเลยครับ ก็เลยไม่ขึ้นนะครับ เพราะหลักๆผมใช้ซักแสงครับ หน้าที่เหมือนกันครับ มีใช้อยู่บ้างนะ ก็คือใช้ผ่านบอสลอยผู้ชายครับ hard นะครับ แต่ว่าเดือนนี้คงไม่ได้ใช้ น่าจะมีตัวทดแทนได้เยอะแล้วครับ ตีแรงเหมือนกันแค่ 90 เนี่ย ไม่ค่อยหิวด้วยนะ <laughs> ใจร้ายจังนะครับ สโลสี่ลูกแม่ <laughs> หิวล้างเลยครับ หนึ่งศพแล้วนะครับ กิฟฟอน ไอไม่ใช่กิฟฟอนสิ เพนกวินลมนี่เจ๋งจริงๆครับ เชื่อผม เป็น3ดาวเกรด A ครับ สตันไหม สตันไปตัวหนึ่งเลย มีชุบ มี buff ขึ้นมาครับ เดี๋ยวมาเหลือตัว2ตัวผมจะเริ่มกด เองแล้วครับ น่าจะตายหมดแล้วครับ ไม่ยากนะ ระหว่างทาน แต่ว่าบอสน่าจะยากหน่อยครับ มาครับ ด่านนี้คือพยายามอย่าให้ลูกน้องมันออกตัวได้สักตัวเลยครับ อันตรายทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็บอสเหมือนกัน บอสนี่โพวกไว้เลยครับ แล้วก็เรากางปีกไว้เดี๋ยวคอยดูครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวหลุดมานะครับ แล้วใช้ skill ปุ้ม อ้าว What's up man นะครับ อย่างนี้เลยครับ ก็คือมีปีกแล้วก็มันเป็น debuff ทั้งหมดแหละครับ ถ้ามันไม่มีอะไรครับ ถ้ามันไม่มีอะไรน่ากลัวนอกจากเป็นการเสก debuff นะครับ พอฮิวปุ๊บก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ส่วนตัวบอสก็ พยายามรี skill ให้ติดแล้วกันครับ อันนี้ slow ไว้นะครับ ใช้ skill หมูไปเกือบหมดแล้วมั้งนะครับ ลูกน้องนะครับ ถ้าพกลมล่มมาลมไม่ใช่ลม <laughs> ล่มลมมาเยอะนะครับ คืออย่างผมเนี่ยก็ระวังหน่อยครับ ตีบอสทีหายเป็นข้อๆเห็นไหม buff ปีกไว้ครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ บอสไม่น่ากลัวแล้วครับ เนี่ย ชิวๆครับ โผล่ไว้อีกนี่ โชว์เหนือเลยครับ เร่งเกตสวนเลยครับ ดูสิเห็นไหม บอสดูหมูเลยครับ ลูกน้องก็ตามมีตามเกิดครับ มันไม่น่ากลัว เพราะว่า เรามี buff ปีกนะ เห็นไหมว่าน่ากลัว <laughs> น่ากลัวแล้ว สอนคำพูดแป๊บนะครับ โผล่วกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนอะไรแปลกๆนะครับ โอเค พยายามฆ่าบอสไปเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ปุ้งนะครับ รี cooldown บอสได้2รอบเลย <laughs> โอเค slow ไว้ตัดเกตบอสอีกโอ้โห บอสน่าสงสารมากครับ แทบไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ นี่เนี่ยรี cooldown นี่เนี่ย slow ไว้ครับก็แต่ ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ provoke บอสไว้นะครับ จิ้มไว้นะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะครับถึงจุดนี้ อยู่ในค่อนข้าง safe แล้วนะครับ slow ไว้ เผาไฟนะครับปุ้ง ชิลมากครับ ผมชอบด่านนี้นะถ้ามี buff ปีกแต่ว่าสมัยไม่มีตัวที่ใช้ buff ปีกได้นี่ปวดหัวเลยครับ เห็นไหมครับบอสทำอะไรไม่ได้เลยลูกน้องก็ทำอะไรไม่ได้ยืนยิ้มอย่างเดียวเลยครับ เห็นไหม ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยถ้าเรามี buff ปีกครับ นะแดซีดครับ90นะ ไปแล้วเหนื่อยมากเลย90ทุกชั้นครบแล้วนะ50ถึง90ก็เดี๋ยวบอสผมไปทำให้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ